ครับครับเข้าสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของเราครับและกันแน่นอนครับต่อเช้าเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นประเพณีใหญ่ของชาวใต้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเข้างานกันมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด แล้วแต่ต่อเช้านะครับเป็นวันลาพระและวันที่ สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นนี่แต่ละวัดแต่ละว่านี่ก็มีการเตรียมความพร้อมทางรถพนมพระทางขบวนแห่วันนี้พวกมาเลความพร้อมกันก็นะครับในส่วนของวัดควนสุบรรณอำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งในร้อยเก้าวัดที่จะไปร่วมขบวนแห่ต่อเช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศเคนี้เป็นปันพืชเลยครับเตรียมรถพนมพระกับปันพืชบางวันนี้รายการครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากพระอาจารย์สมนึกเจ้าวัดวัดควนสุบรรณมารวมพูดคุยนะครับ ถึงวัดควนสุบรรณกับรถพนมพระประจำปีนี้ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรคุณโยม
ครับก่อนอื่นย่าอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่าประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เขาเรียกว่ามีความสำคัญกับพี่น้องชาวบ้านกับชาวพุทธปันปรือมั้งครับ
อ๋อเดิมที่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ของเราก็มีประเพณีของแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นประเพณีต่างๆของทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่เริ่มเข้าพรรษามา
ครับ
จะมีการส่งตารับตายายส่งตายายพอ
อืม
พอพรรษาจะมีการประเพณีหรือว่าชักพระคือเรือพนมพระของเรา
อืม ครับ
ซึ่งตำบลโคสบันของเรา ทางวัดและก็ชาวบ้าน
ครับ
ได้รวมกันจัดกิจกรรม
อืม
สร้างเรือพนมพระมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตอนนั้นก็จะมี
อืม
พระ วิทยวัฒน์
ครับ
พระครูวิทยวัฒน์โชติยาโนหรือว่าอดีตเจ้าวัดคนแรก
อ่า ครับ
จะได้สร้างเรือพนมพระ ทางวัดโคสบันแห่งนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งก็ร่วมมือกับชาวบ้านแล้วก็คณะกรรมการ
ครับ
ได้และได้สร้างเรือพนมพระขึ้นมาก็เป็น
อืม
ระยะเวลาก็ หลายปีแล้วตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปี
หลายปีแล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
พอสร้างมาปีแรกก็ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สอง
อืม
นั่นคือปีแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของเรือพนมพระขนาดใหญ่
ครับ อืม
พอถัดมาปีหนึ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกปีนั้นก็ได้มีการสร้างเรือพนมพระครั้งหนึ่งที่ว่ามีถ้วยพระราชทานชาวบ้านปัจจุบันของเราไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการแล้วก็เจ้าวัดมีความตั้งใจที่สร้างเรือพนมพระลำไม่ขึ้นมา
ครับ อืม อืม ครับเข้าใจ อืม อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ปีนั้นก็ได้รับถ้วยพระราชทาน เป็นปีแรก
อืม
ของชาวบ้านปัจจุบันก็เป็นที่ภาคภูมิใจ
อืม
และหลังจากนั้นก็มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ก็ยังไม่ได้รางวัลชนะเลิศเรือพนมพระขนาดเล็กอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งถือว่าเราได้รับรางวัลสามปีซ้อน
ครับ อืม
อ่าพอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เรือพนมพระของวัดปัจจุบันเราเนี้ย
อืม
ได้ มีการเดินทางไปสวนลุมพินี
อืม
ที่กรุงเทพมหานครเพื่อไปโชว์ความสวยงาม ที่ชาวบ้านและคณะกรรมการทีมงาน
ครับ อืม
ได้จัดทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆอ่าเป็น
อืม
สิ่งต่างๆในเรือลำนี้จะเป็นส่วนใหญ่เลยจะ
ครับ
มาจากชาวบ้านที่ได้รวมเงินรวมปัจจัยขึ้นมา
อืม ครับ
เล็กๆน้อยๆไม่หมาไม่ไม่ไม่หมาเกินไปไม่น้อยเกินไปก็พอได้รวมกันพอได้สร้างเรือลำนี้ขึ้นมา
อืมอ่ะ ครับ
อ่า
อย่างเช่นลำนี้ครับเป็นการถือเป็นลำที่เราบูรณะเป็นครั้งที่สองถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าเป็นลำที่สองของวัดนะครับลักษณะของของรถพนมพระลำนี้เราออกแบบผันพืชครับอาจารย์ครับ
การออกแบบตรงนี้คือเป็นการจินตนาการ
ครับ
อยากได้ สัตว์วรรณคดีตัวไหนขึ้นมาเพื่อว่ามาโชว์ ว่าโชว์ให้ชาวบ้านให้รู้ได้ล้านได้เห็นว่าเออนี่คือพญาครุฑนะก็ตัวนี้คือตัวมังกรตัว
อืม อ๋อ
พญานาค
ครับ
ตัวห้องยุปนี
อืม อืม
เพื่อว่าการให้รู้ให้ล้านได้เห็นให้ชาวบ้านปัจจุบันว่าเออต่อไปถ้าเด็กๆถ้าเราไม่มีตรงนี้ขึ้นมา
อืม อ๋อ
เด็กๆเหล่านี้ก็จะไม่รู้จักว่าตัวนี้คืออะไร
ครับ
เมื่อถ้าคนใหญ่ไม่สืบทอดให้เด็กได้เห็นก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็นี่คือเป็นความตั้งใจถือว่าเออก็จินตนาการขึ้นมาว่าต้องมีตัวนี้ขึ้นมาบ้างเพื่อให้รู้ให้ลาดให้เด็กๆได้เห็น
อ๋อ ครับผมย่างลวดลายที่ที่อ่าเขาต้องเรียกว่าวัสดุนะ
อ่าเขาว่า
ที่เรามาใช้ในการประกอบเป็นรถพนมพระของวัดโกสุบันเนี่ยเน้นเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้วัสดุของเราจะเน้นส่วนใหญ่เราจะเป็นไม้กระดานอัดอ่าไม้กระดานอัดแล้วมาวัดลาย
อืม
ด้วยจักโดยโดยโดยช่าง
วัดลายแล้วก็ต้องชะลุลาย
อ่าต้องฉลุลาย
ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าต้องชะลุถูกแผ่นถูกไหมครับ
ครับครับ ครับทุกแผ่นครับทุกแผ่นทุกแผ่น
ไอ้ถูกแผ่นนี้ชะลุด้วยมือ
ฉลุด้วยมือ
โอ้โหนะครับ
อ่าฉลุด้วยมือ
ไม่รู้กี่รอยอันนะ
ครับผมครับ
<laughs> ไม่รู้กี่รอยลายนะครับดูเร็วมากมายเหลือเกิน
ก็ ช้างช้างที่ทำเรือลมผาตรงนี้ครับมีไล่ไล่ไล่ฐานแต่ละฐานนี้จะมีหน้าที่ของตัวเองว่าตัวทำอะไรกันบ้างก็จะรู้หน้าที่กันหืมด
ครับ ครับ อ ม
อ่าไม่ว่าจะเป็นช่างประกอบลายช่างฉลุลายอ่าช่างทาซี่ช่างไฟเขาจะมีหน้าที่เขาจะ
อืม
เรียกกันหมดใครทำหน้าที่อะไร
อืม อ๋อนะครับก็จะแบ่งกัน
ครับแบ่ง
ช้างที่มารวมกันเนี่ยครับใช้เวลานานไหมครับสำหรับการครั้งนี้นะเอาครั้งนี้เราเราที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเราบูรณะกัน
ก็ ครั้งนี้ก็ ครั้งนี้วัวนะลำนี้ขึ้นมาก็ใช้เวลาก็ประมาณก็สอง สามเดือนแหละ
สามเดือนแล้วนะครับโอ้โหสามเดือนแล้วเกือบร้อยวันเลยนะที่รวมกันมาแต่ข้าพรรษามานะครับ
อ่าสามเดือน ครับ ตั้งแต่วันข้าวพรรษาขึ้นมาครับ อ่า
ปีนี้เราปรับปรุงส่วนไหนบ้างครับส่วนที่เห็นเด่นชัดนะ
ส่วนปรับปรุงตัวนี้เราปรับปรุงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไฟก็ทำไม่หมดเหลืองหมดเลยทั้งก็
อืม
ส่วนสำคัญที่ได้ปรับปรุงว่าส่วนบุษบก องค์พระนะครับบุษบกตรงกลางองค์พระ
อืม ครับ
ส่วนนี้เป็นส่วนที่ว่าจำเป็นที่สุดของเรือพนมพระของเรา
ต้องมี
ต้องมี
ถูกลำต้องมี
ต้องมีครับ
ก็คือบุษบก
บุษบก
เราบูรณะพันธุ์พืชกับปีนี้
ก็ทำไม่เลยครับ
ทำไม่เลยยกขึ้นมาไม่เลยชาลุลายไหม
ทำไม่ยกของเก่าลงอ่าทำไม่ทั้งอันเลยไม่ว่าจะเป็นเล็กเหลือมเล็กเล็กทำไม่หมดทั้งอันเลย
ครับ มีขาเขาเรียกว่าเป็นเป็นทุนนะนะเป็น
ครับ
ใช้งบประมาณเนี่ยในการทำเนี่ยที่รวมแรงรวมใจกันในการบูรณะปีนี้เยอะไหมครับ
อ๋อ ก็จ่ายก็ประมาณไปหนึ่งแสนสามหมื่นกว่าบาทแล้ว
โอ้โหได้มาจากไหนครับอาจารย์ครับ
ก็ได้จากชาวบ้านเนี่ยโยมได้รวมแรงรวมใจกัน อ่า
ไม่มีทุนจากส่วนราชการได้นะครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
มาจากแรงชาวบ้านเส้นเราบ้านมาบูรณะกัน
แรงชาวบ้าน ครับผมคนละเล็กคนละน้อย
ใน ในแต่ละปี
ขาดเลือดตรงไหนก็จันก็บอกโยมไปโยมก็ก็ทำออกมาให้
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของซี่
ครับ
เรื่องของ
ของซี่ของไฟ
ของไฟ
อ่าเรื่องไม้ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็ได้จากชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อืม
ที่ให้คนทำเรือได้กินได้ทาน
อืม ครับ
ตั้งแต่จะเป็นอาหารเถียงอาหารยิ่งก็ชาวบ้านเขาก็เอามาให้ตลอด
อืมครับ
อ่า
อ่านะครับก็มีคนครับ
ซึ่ง ส่วนไฟในเรือนี้จะมีเจ้าภาพลักษณ์อยู่ เป็นเจ้าของร้านไฟ
อืม
ร้านช่างเนนการไฟฟ้าอยู่ตลาดอาซ่านนี่
อ๋อ ร้านช่างไฟในในนาซานนี่มาช่วยทำให้
ครับ ทำให้แล้วก็ถวายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นปีนี้แน่นอนแล้วครับต่อเช้าเลยนะอ่าพี่น้องก็จะได้เห็นรถพนมพระหนึ่งในร้อยเก้าวัดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งในนั้นคือของวัดควนสุบรรณปีนี้ขบวนของวัดควนสุบรรณอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ลำดับที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
เป็นลำดับที่สามสิบห้าก็ถือว่าพอดีนะ
พอดีครับพอดี
อ่าก็อยากให้พระอาจารย์นะครับได้เชิญชวนนะครับพี่น้องญาติโยมนะครับได้รวมบุญกันกับวัดควนสุบรรณและก็รวมบุญกับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีในประเพณีสำคัญของชาวใต้ในครั้งนี้ครับ
ข้อเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ที่สำคัญก็คุณโยมที่อยู่ในเขตตำบลโพธิบันและก็อำเภอบ้านอาซานแห่งนี้อาตมาภาพก็พระปรัชสมนึก อมรธรรมโม เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเจ้าวัดวัดโพธิบันแห่งนี้ข้อเชิญชวนคุณโยมทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมประเพณีจักผาของเราเพราะประเพณีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานไม่ว่าจะเป็น ประเพณีเรือน้ำ เรือเรือบกแล้วก็บริต่างๆในประเพณีการจักผาแห่งนี้ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราได้จัดปีนี้กันว่าปิด จัดเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
ขบวนเรือก็มา ก็ก็ย้ายคุณโยมได้ไปเชิญชวนได้ไปเที่ยวกันที่ริมน้ำ ริมน้ำแม่น้ำตาปีในวันที่ สิบเอ็ดจะมีการละพระละเรือวันที่สิบเอ็ดจะมีการ แข่งขบวนแห่แข่งขบวนนางลำนางลาแข่งเรือในวันนั้นจนถึงวันที่สิบห้าของตุลาคมนี้ก็ขอเชิญชวนคุณโยมทุกท่านไปร่วมกิจกรรมตรงนั้นได้เจริญพร
อืม ครับ ครับ ครับและช่วงนี้ต้องขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์นะครับนมัสการกับอาจารย์ครับเอาเลยครับแต่ว่าของวัดโคสุบันยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยหนึ่งไฮไลท์นั่นคือขบวนแห่ครับเราไปเลยพร้อมๆกันครับ
อืมครับ เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับขบวนเทนอยู่นี่เป็นการซ้อมนะครับเป็นการพร้อมเพื่อจะพรุ่งนี้เนี่ยโอ๊กจริงนะครับกับวัดควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีขบวนปีนี้มีความพิเศษผันปรื้อบางผมมาอยู่กับผู้ควบคุมขบวนครับนั่นคืออาจารย์ธงชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครับ
ครับอาจารย์ครับก่อนอื่นเล่าก่อนว่าขบวนหนังรำขบวนลาพระของวัดควนสุบรรณของเราเนี่ยมีความพิเศษผันปรื้อบางครับแต่ละปีแต่ละปี
ครับวัดควนสุบรรณนี่พิเศษอยู่แล้วเพราะว่า เราเนี่ย จัดขบวนเรือเรือขนาดใหญ่นะประมาณ
อืม
ทางขบวนเนี่ยประมาณเราสองร้อยชีวิตนะครับ
ครับ สองร้อยชีวิตอ่าที่จะไปกันต่อเช้านะ
สองร้อยชีวิตครับ เราทีได้ไว้พรุ่งนี้แหละต่อเช้าต่อเช้า
อ่าครับ ตอนนี้ขบวนก็สวยงามแน่นอน
อ่า
ที่ผ่านมาพันธุ์พืชบ้างครับเห็นว่าเคยได้รับรางวัลรางวัล
ที่ผ่านมานี่เราเคยได้รับเกียรติจากจังหวัดเนี่ยเป็นทูตวัฒนธรรมให้ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับดังนั้นในระหว่าง
อืม
เราก็พาไปโชว์กันนู้นนะครับเป็นศิลปะของภาคใต้เราได้รับรางวัลที่หนึ่งปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแต่ปีนี้เราว่างนะเราว่างว่าเพราะมีปราชญ์ชาวบ้านมาช่วยทำนะคุณวิโรจน์ดอกไม้เทศเนี่ยเขามาเขียนลายเขียนขนก
ครับ อืม ครับ
เราปรับปรุงนะแต่ไม่ได้เปลี่ยนเรือแต่ว่าปรับปรุงประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นั่น นั่นคือในส่วนเรือพระ
เรือส่วนเรือพระ
แต่ว่าขบวนก็สำคัญเป็นขบวนขนาดใหญ่
ขบวนก็เราก็ปรับปรุงนะเป็นขบวนใหญ่
มีไรพิเศษปีนี้
ปีนี้นางโชว์นางรำนะเรานับนับเป็นพิเศษนะครับทาง
ครับ ครับ
ขบวนลากขบวนถือป้ายเราจะมีสุภาษิตต่างๆนะครับแล้วก็มี
อืม
ครบตามตีตามจังหวัดเขาเขากำหนดไว้นะครับ
อ่ะนี่ถ้าอาจารย์อุบไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวครูแข่งจะรอ
ก็ ได้
อ่ะแต่ว่าสิ่งที่เราเสกไปพวกเม็ดนะมีนั่งตาลุงมีศิลปวัฒนธรรมกันมากันปีนี้
ใช้ใช้ใช้กับเป็นศิลปะแบบชาวบ้านปีนี้มีตะลุงเป็นศิลปะคือเอาท้องถิ่นที่เราเราทำกันนะเราเราเราปฏิบัติกันมานะครับ
อืม อืมมาใส่ในกระบวน
ก็แทรกไปด้วยนะครับแทรกไปด้วย โดยเฉพาะ นั่งตะลุงเป็นศิลปะประจำถิ่นของภาคใต้เลยนะครับนี่แบบ
อ่า ครับ แต่ที่คาดไม่ได้คือความสนุกสนานแน่นอนกับนางรำปีนี้มากน้อยแค่ไหนกับมากันแล้ว
นางรำประมาณสี่สิบหกชีวิตเนี่ย
สี่สิบหกชีวิต
สี่สิบหกชีวิตเขารำกันสุด ทุกวันประมาณสองเดือนกว่าแล้วตอนนี้เรา
อ๋อสมรำนี่มาสองเดือนแล้วเพราะในต่อเช้าอ่า
ตอนนั้น ครับสองเดือนแล้ว เราวัง เราวังว่าเราต้องได้
ครับ <laughs> เพราะต่อต่อเช้าสามกิโลเนี่ยเดินต่อยหน้าต่อยหลังรำไปรำมาก็ไม่ปลื้อ
เราต้องได้ ไม่ปลื้อเราอยู่เราพร้อมแล้ว
เพราะเราซ้อมมาสองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วประมาณ
อืม
ก็เนี่ยนางรำของเรานี่ครับ คุณเพียงวันนะเพียงวันบุญกิจเนี่ยเขารำเขานัดกันทุกวันนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือของชาวบ้านตำบลควนทุบันนะตำบลควนทุบัน
อ่า อ๋อ ครับ อ่า นี่คือการร่วมแรงร่วมใจจริงๆ
รวมแรงรวมใจโดยเฉพาะเจ้าวัดวัดควนนี่แกเพิ่งมารับ
ที่
ตำแหน่งไม่แต่ก็ก็
ครับ
ช่วยทุกวันนะครับมาให้ความสนใจนะครับ
อืม ครับ
ครับเราก็หวังว่าปีนี้ทางเรือทางขบวนนางรำเนี่ย
อืม
น่าจะติดอันดับ
<laughs> นั่นก็อันนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าการร่วมแรงร่วมใจของคนในตำบลพันธุ์พืชมั่งครับในอำเภอ
ครับผม โดยเฉพาะเรือ ก็มีเขาช่วยกันทำ
อืม
ไม่ได้มีการค้าจ่ายจ่ายได้ทั้งสิ้นรัฐชาวบ้านทุกคนช่วยกัน
ครับ อืม
นางรำนางละทุกคนออต่างเองนะ
อืมครับ
ออต่างเองคนละพันสองพันเนี่ยออต่างเองเลยเพราะวัดไม่มีทุน
ยะ อ่า
อ่าวัดไม่มีทุนทุกคนจิตอาสาทั้งหมดนะไม่ได้ติดเป็นจิตอาสาครับ
ครับ เอาเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้เชิญชวนพี่น้องทางบ้านนะ
ครับ
ว่าต่อเช้าเนี่ยปันปลื้อเห็นกระบวนรถอ่ากระบวนเรือของวัดกดบันลำดับที่เท่าไรกับปีนี้
ลำดับที่สามสิบห้า
ทราบที่มา
ครับ
ให้พี่น้องไปร่วมกันรำพี่น้องร่วมเชียร์ด้วยแล้วก็เชิญชวนพี่น้องคนใต้คนสุราษฎร์มาร่วมประเพณียิ่งใหญ่ต่อเช้าของเราครับเชิญครับ
ครับ ต่อเช้าวันที่ที่แปดนะครับไปเราเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์อำเภอ บ้านนาซ่านเนี่ยโดยเฉพาะก็ตำบลควนรุบันเนี่ยเรือพระนะเรือเยอะ
ครับ อืม
ก็เชิญชวน อำเภอบ้านนาซ่านอำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับ
ครับ ครับผม
ขบวนเรือของ วัดควนรุบันนะครับยิ่งใหญ่จริงๆปีนี้
ครับผม ครับผมวันนี้ครับคุณอาจารย์ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ